ปฏิสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรหิตมนังอธิอัตตโพธังปัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามุเนโตตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธกังวิพุทธังวเหติงพุทเตนะเถระพุทธเกนะธรรมาปยันโตหิโตปเตสวิตินาทิตวามุเนโตตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิโภคาหติติพุทธเกนะสุทัตหะทังพระมังวิสุทธิสุติเมติปกาพิธานังญาณังคเตนะวิธินาทิตวามุเนโตตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถายโยวาจโรจินะจิเนสนะเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธาเตจุปัตตวาดิโมกังสุขังอาสิขมายะนโลสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยาโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราทิตปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยสังพมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปฏิทิเตปตากินังปตากินานิกัตตวานลพันตเตปตากิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับอันนี้เป็น พิธีทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน นางสาวอรนุช ศรีเรืองหัส ที่บ้านโหราตำบลโหราอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้หมู่ญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ นะครับ อันนี้เป็น วันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้วายชน ครับ ก็ จะเห็นญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญกัน มากมายนะครับ เป็นวัฒนธรรม ประเพณีนะครับ ของหมู่บ้านโหราตำบลโหราอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่ง สืบทอดกันมานะครับ วันนี้ก็มีพระสงฆ์มาร่วมทำพิธีทั้งหมด7รูปนะครับ พิธีกรรมนี้ก็ จะดำเนิน การทำบุญก็ หลังจากที่ ฌาปนกิจ เสร็จแล้วนะ ผ่าน3คืนนะครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็จะทำพิธี ทำบุญนะครับ ส่วน หลังจากนั้นจะทำบุญเพิ่มเติมก็สามารถจะทำได้นะครับ อันนี้เป็นการทำบุญเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน หลังจากที่ ฌาปนกิจไปแล้ว3วันนะครับ ก็จะมีการตักบาตร นะครับ แล้วก็จะมีการ ทำบุญถ้วยปัจจัย นะครับเพื่อจะนำไป ถวาย บูรณะปฏิสังขรณ์ ทางด้านศาสนา ในโอกาสต่อไปนะครับ งานทำบุญนี้ก็ เป็น ความเชื่อของ พี่น้อง ในเขต บ้านโหรานะตำบลโหรานะครับว่า พี่น้องร่วมหมู่บ้านก็ต้อง ให้ความสำคัญนะครับในการทำบุญ ของ เพื่อนร่วมบ้านนะครับซึ่งเป็นงานสำคัญ ที่ แต่ละท่าน ก็ให้ความสำคัญแล้วก็มาร่วมทำบุญกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นการใส่บาตร นะฮะตักบาตรข้าวเหนียว นะฮะ เป็นการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับแล้วก็พวกข้าวต้
เอาช่วงนี้ก็พี่น้องกำลังใส่บาตรอยู่เนาะ
มมัด
ยับเข้ามาผู้ใดว่าท่านได้ใส่บาตรก็ทางครัวเฮา มารอ ก็
ก็ผู้คนที่มาทำบุญก็อยู่ใน
บัดนี้ ก็มีแนวสิประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮา
อาการ สงบแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
รับรู้รับทราบนำกันทั้งสองบ้านเนาะ
ใบหน้าก็ดูอิ่มบุญนะครับแต่ละท่านนะ
เพราะว่าสิได้ ทำใจทำกายให้มันถือ คือ มือ ตักบาตร แม่ กวางเนาะบ้านเจ้าภาพแม่กวางเพิ่นตักบาตร เพิ่นก็สิมีแจกข้าวนำ อยู่ดอกคือว่าล่ะ
อันนี้ก็มีมัคทายก
แต่ว่าเนื่องจากว่าทางหมู่ 14 เพิ่นก็ว่า
ประจำหมู่บ้านเป็นผู้ดำเนินการนะครับ
อันเพิ่นเคยกำหนดบุญคุ้มมามือนั้นพอดี ผู้นี้เพิ่นมาเสียชีวิต พอดีกับมือตักบาตร มันถึกมือเดียวกัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นยับบ่ได้เพิ่นอยากให้ทางนี้ยับเพิ่นกำหนดไว้พะนะว่า บัดนี้ทางนี้ก็กำหนดยับบ่ได้ยับขึ้นมา คันยับมาว่าสวดสองคืน ก็ขึ้นพุ่นขึ้นพี่หามันบ่ครบตามเฮาเว้าไว้เฮาเคยเฮ็ดเนาะ ประเพณีของเฮาเฮาเคยเห็นมาก็3คืน คันห้าบ้านเมืองเป็นหยังมากก็สิยากก็อดสมอดสาเอา3คืนคือเฮาก็เฮ็ดมาซะ
อันนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีเรื่องตักบาตรแล้วนะครับ
ยากต้องแบ่งกันได้บัด ก็สิได้รบกวนพระอาจารย์นั่นล่ะ เฮ็ดพร้อมกันทั้ง บุญคุ้ม หมู่14เฮ็ดพร้อมกันทั้งตักบาตรแจกข้าวพร้อม มีกวางมื้อนั้น พระมีเท่าใดปีนี้แบ่งครึ่งกันละบาดนี้ ไปเอาบ้านนี้ก็อาจสิไปรบกวนพระอาจารย์ให้นิมนต์ทางอื่นให้นำ
สาธุนะครับผู้ที่ได้เห็นภาพนี้
เดี๋ยวบ้านใดมาก ให้เพิ่น สงเคราะห์
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
เอาบ้านละห้า
ประสบแต่โชค
ก็ได้ดอกที่
และชัยนะครับ
ทางบ้านแม่กวางนี่ก็จักห้าหรือจักเจ็ดกันไปบ้านหมู่14ก็เอาต่อๆกันก็ได้